คลิปนี้นะครับจะพามาอัปเดตที่ดินสวยๆราคาถูกๆอยู่ใกล้กับชุมชนนะครับแปลงนี้เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ มีโอกาสแวะเวียนนะครับผ่านมาบริเวณแปลงที่ดิน จะมารีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาอัปเดตที่ดินสวยๆราคาถูกๆอยู่ใกล้กับชุมชนนะครับแปลงนี้เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ มีโอกาสแวะเวียนนะครับผ่านมาบริเวณแปลงที่ดิน จะมารีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองม่วงนะครับหมู่ที่สาม ในเขตเทศบาลตำบลบ้านยาง อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งตัวอำเภอลำทะเมนชัย ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ ร้อยกิโลนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ จะเป็นที่ดินที่อยู่ ท้ายๆหมู่บ้านนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านหนองม่วง ในเขตเทศบาลตำบลบ้านยางนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอนะครับมาประมาณ สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลลำทะเมนชัยตลาดนะครับ ที่ว่าการอำเภอ ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ แปด ไร่ สี่สิบหก ตารางวา โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้ ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นที่นาน้ำฝนนะครับ บ้านเราจะเรียกว่านาโคกนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะสองด้าน ด้านหัวและด้านท้ายนะครับด้านทิศเหนือและทิศใต้ มีหน้ากว้างติดถนนด้านละ แปดสิบ เมตรนะครับยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จุดเริ่มต้นแปลงที่ดินของเรานะครับ จากบริเวณต้นยูคาลิปตัสนะครับจะมีแนวคันนาแนวรั้วนะครับของแปลงข้างเคียง ยาวตามถนนนะครับ ยาวตามถนนสาธารณะเป็นถนนดินนะครับไปจนถึงคันนานะครับด้านหน้าของผมบริเวณนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้ากว้าง แปดสิบ เมตรทางด้านทิศเหนือนะครับทิศใต้นะครับ ด้านโน้นนะครับ จะเป็นถนนดินลักษณะเดียวกันนะครับ ยาวติดถนนทางด้านทิศใต้ก็ประมาณ แปดสิบ เมตรเช่นเดียวกัน ของเราจะเป็นนาน้ำฝนนะครับ นาโคกนะครับใช้น้ำจากน้ำฝน มาทำการเกษตรนะครับปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินซื้อเก็บไว้นะครับเดิมทีเนี่ยจะมาทำเป็นบ้านสวนเนื่องจากอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าใกล้กับหมู่บ้านมาเพียงสามร้อยเมตรนะครับ บ้านหนองม่วงหมู่ที่สามนะครับ เจ้าของอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตั้งใจจะมาทำบ้านสวนอยู่ที่นี่นะครับ เกิดเปลี่ยนใจนะครับ ปัจจุบันเปลี่ยนใจนะครับ เห็นว่าการเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับครอบครัว ไม่ยอมมาอยู่ด้วยนะครับจึงต้องการขายออกไปนะครับขายในราคาเท่ากับราคาที่ซื้อมานะครับ นี่นะฮะเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ ลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม อีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันแปลงฝั่งตรงกันข้ามกับของเราเนี่ย กำลังที่จะหว่านข้าวนะครับข้าวหอมมะลินะครับซึ่งเป็น ข้าวนาปีนะครับหรือที่เรียกว่าข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับ นี่นะฮะจะเป็นถนนนะครับผมจะพาเดินไปชมแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ ฝั่งท้ายนะครับท้ายแปลงด้านโน้นนะครับจะเป็นป่าชุมชนนะครับ สำหรับทางเข้านะครับทางเข้าทางที่จะเข้าไปยังตัวหมู่บ้านเนี่ย จะมีสวนยางพารานะครับของคนในหมู่บ้านนะครับแปลงค่อนข้างใหญ่ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะครับ เส้นเชื่อมระหว่าง ตำบลบ้านยางนะครับเข้าไปยังตัว อำเภอลำทะเมนชัยเนี่ย ทางหลวงชนบทหมายเลขห้าศูนย์สองแปดนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป สามร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับเข้าออกได้สองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านถนนลาดยางนะครับ หรือจะเข้ามาทางตัวหมู่บ้านก็ได้นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณสามร้อยเมตรนี่นะฮะจุดสิ้นสุดของเรา จะมาถึงบริเวณนี้นะครับ ยาวไปจนถึง ต้นยูคาด้านนู้นเลยนะครับหน้ากว้าง แปดสิบ เมตรนะครับ ฝั่งตรงกันข้าม จะมีการหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำก็จะเป็น น้ำฝนนะครับบริเวณนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ จะเป็นน้ำจืดนะครับมีน้ำใต้ดินตลอดทั้งปีนะครับใช้ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปีนี่นะอยู่ติดกับนาข้าวของคุณลุงนะครับบ้านคุณลุงเนี่ยอยู่ด้านในนี่เลยติดติดกับของเราเลยนะฮะ จะมีบ้านสวนคุณลุงจะอยู่ประจำนะครับเมื่อกี้เพิ่งได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับทางคุณลุงเจ้าของบ้านสวนตรงนี้นะครับเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับ คุณลุงเป็นคนในหมู่บ้านนะครับจะมาเฝ้าสวนทำนาทำการเกษตรด้านนู้นก็จะเป็นสระน้ำที่คุณลุงเพิ่งขุดใหม่ๆนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้ พื้นที่บริเวณนี้สามารถขุดน้ำ ขุดขุดสระนะครับขุดสระสำหรับเก็บน้ำ ไว้ใช้ได้นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ได้นะครับน้ำบาดาลก็ดูดขึ้นมาใช้ได้นะครับสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์สูบน้ำบาดาลมาเติมในสระนะครับ ใช้ตลอดทั้งปีได้เลยนะครับไม่ว่าจะใช้โดยตรงนะครับ ใช้น้ำบาดาลได้โดยตรงหรือจะมาพักไว้นะครับ บริเวณสระน้ำที่ขุดไว้นะครับของเราก็สามารถขุดสระได้นะครับของเรายังไม่มีสระน้ำนะครับลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นที่นาน้ำฝนสูงๆต่ำๆนะครับด้านนี้จะสูงหน่อยนะครับอยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก สามสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะต่ำต่ำลงนะครับเป็นที่นานะครับต่ำลงสามารถที่จะมาปรับปรุงมาเกลี่ยเกลี่ยนะครับ ปรับพื้นที่ให้สวยๆเหมือนแปลงฝั่งตรงกันข้ามบริเวณนี้ได้นะครับ ปรับปรุงก็ได้นะครับไม่แพงด้วยนะครับสำหรับอัตราค่าปรับปรุงรถไถนะครับรถไถรถแทรกเตอร์นะ รถไถใหญ่เนี่ยจะชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับค่าเกรดเกลี่ยนะครับ หรือจะใช้เป็นรถแมคโครนะครับ มาปรับปรุงก็ได้นะครับชั่วโมงก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงใช้รถไถจะประหยัดกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับว่า พื้นที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ห่างจากตัว กรุงเทพมหานครนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองโคราชนะครับท่านใดที่เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถปักหมุดมาที่ บ้านหนองม่วงนะครับได้นะครับหรือจะดูพิกัดใต้คลิปของเรานะครับ เดินทางมาดูที่ดินด้วยตัวเองได้นะครับอยู่ติดกับ ป่าชุมชนและก็สวนยางนะครับด้านหน้าจะเป็นทางเข้านะครับจะเป็นป่าชุมชนเป็นสวนยางพารานะครับปักหมุดมาบริเวณสวนยางพาราในเขตพื้นที่บ้านหนองม่วงได้เลยนะครับ นี่นะจะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับชาวบ้านเริ่ม ทยอยกันออกมา ทำการเกษตรนะครับทำเป็นนานะครับเป็น นานาปีนะครับ ทำไร่นาสวนผสมได้นะครับด้านนี้เจ้าของที่ดินเขาก็จะ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับทำเป็นปลูกกล้วยนะครับสวนผสมนะครับ ไร่นาสวนผสมนะครับ นี่นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ ที่สูงหน่อยก็จะทำเป็นที่ไร่ ที่ต่ำก็จะเป็นที่นานะครับน้ำไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้ นี่นะครับไฮไลท์ของแปลงข้างเคียงของเรานะฮะ เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอสระน้ำ แบบนี้นะครับ น้ำเต็มสระนะครับนี่น้ำฝนนะครับ ฝนเพิ่งตกไม่กี่ครั้งน้ำเต็มแล้วนะฮะ เต็มเลยนะฮะ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับด้านนู้นก็จะเป็นสวนกล้วยรอบๆที่ดินที่ถมไว้นะครับ ขุดสระเก็บน้ำเอาดินขึ้นไปถมไว้สำหรับทำสวนนะครับไร่นาสวนผสมบริเวณนี้ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับทางเข้านะครับทางเข้าเข้าออกสะดวกนะครับเป็นเป็นถนนดินนะครับต่อจากถนนคอนกรีตมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่นะของเราจะมีจุดเริ่มต้นบริเวณ ต้นยูคานะครับสุดต้นยางนะครับนี้จะเป็นแนวต้นยางนานะครับ ของเราจะสิ้นสุดแนวต้นยางนา อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับยาวแปดสิบเมตรเลยนะครับ ขายยกแปลงนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแปลงนี้ยกแปลง เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสวยงามนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกๆนะครับ ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านยาง อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาก็มาดูแปลงนี้ได้นะครับนี่นะฮะจะเป็นหลักโฉนดของเรา เริ่มจากหลักนี้เลยนะครับจะมีหลักโฉนดที่เห็นชัดเจนเลย ยาวตรงไปเนี่ยแปดสิบเมตรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกดเข้าดูรายละเอียดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับหรือจะ เดินทางมาดูที่ดินด้วยตัวเองนะครับ ตาม จี พี เอส นะครับปักหมุดที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าดูได้เลย คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ